เดี๋ยวว่าตามนะ 15:05 วันเสาร์ ขอหลวงพ่อเสาร์ 5ได้ พุทธังบูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังบูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ปาติปาติบูชายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธยามิ มงคล เสริมโชคเสริมลาภ เสริมทรัพย์ เสริมบารมี เสริมธุรกิจการงาน ผลไม้ ไข่ต้ม แด่หลวงพ่อสอห้า ขอหลวงพ่อสอห้า ได้เมตตา ให้ข้าพเจ้า อธิษฐาน กิจการงาน
อะระหะโต สั
พุทธังอายุ วัฒนามิธัมมังอายุวัฒนาชีวิตังยาวะเน
มิทุติย มิพุทธังอายุวัฒนัง